เอาล่ะโปรสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ช่อง ผมอีกแล้ว และวันนี้ผมจะมาสอนหาของทั้งหมดที่ผมรู้ในตอนนี้นะครับผม เริ่มมาเราจะไปเอาของ แต่งอันแรกก่อนนะครับ ของวันนี้ มันจะอยู่ที่ดันนะครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงผมลืม อ้าวชิบหายแล้วไม่มี orb dungeon เดี๋ยวผมไปสุ่มแป๊บนะ เดี๋ยวผมตัดไปเลย เฮ้ยเมื่อไหร่จะได้นะ เฮ้ยได้แล้ว โอเคทุกคน ตอนนี้ ผมได้ orb dungeon มาแล้วนะ แล้วตอนนี้ผมก็เสียประมาณ 5,000 กว่าเพชร ก็ช่วยกันนะกดไลค์กดแชร์ด้วย เป็นการอะไรวะ เป็นการให้กำลังใจผม เดี๋ยวเราจะไปที่ dungeon กันนะผม แล้วผมก็ลืมด้วย ผมลืมไปเปลี่ยนดาบ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรหรอกงั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่าไป นี่ครับ dungeon นะตรงนี้นะเผื่อใครไม่รู้ แล้วก็หยิบให้เราหยิบ orb dungeon ขึ้นมา orb dungeon orb dungeon orb dungeon อยู่ item นี่หว่าลืม นี่เจอละกดหยิบมา แล้วก็กดได้เลย ปึ๊บ ไปเปลี่ยนไปใช้ดาบคาตานะธรรมดาดีกว่า มันจะได้อย่างน้อยก็น่าจะดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนดันเริ่มแล้วกัน เราจะเข้ามาดันใช่ไหมครับเราเดินตรงรูปปั้นตรงนั้นใช่ไหมอาจจะหลังเว้ย มันจะมีเป็นไอ้สีชมพูชมพูเนี่ยให้เรากดไปเลย แล้วจะมีโฮชิโนะหรือลุงโฮขึ้นมาแล้วครับ ส่วนใครอยากรู้เรื่องคือมึงไม่เล่นบัวใครใช่แค่นั้นแหละ โอเค เราตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ ลงดันมาชั้น speedrun
1 hour later.
โอเค ทุกคนผมลงเสร็จแล้ว คือผมโดน bug เว้ยเพราะฉะนั้นผมขอไม่อธิบายอะไรเพิ่มเติมแล้วกันว่าเกี่ยวกับ bug นี้ เราจะไป ต่อกับ การที่อะไรกันดีๆ เอาไปหาพี่หน่วงก่อน โอเคงั้นเราไปหาพี่หน่วงกันเลย let's go เผื่อใครหาก่อนนี้ไม่เจอให้มองด้านบนที่ก็แอร์ลันลิมิเต็ดนะครับผมแค่นั้นแหละ มันใช่ไหม มันจะมีดอกอยู่5อย่างคือ KFC กระดาษ แล้วก็โทรศัพท์แล้วก็ ของแต่งพี่หน่วง แล้วก็เก้าอี้ ส่วนก็สามารถ save ไปเหมือนกันนะ ต่อไป คือทันจิโร่เราต้องไปเกาะบอสนะผมขอตัดไปเลยกัน หลังถึงเกาะบอสไหมให้เราหันไปทาง ซ้ายนะครับผม แล้วก็จะเห็นเกาะไอเชื่อเป็นแบบมังกรมังกรแบบนี้ให้เรา พุ่งไปทางซ้ายอีกทางหนึ่งของเกาะ มังกรนะครับ ผมรู้ชื่อเกาะน่าชื่อเกาะมังกรมั้งให้เรียกเลยว่ามั่วไหมอ่ะตรงไปตรงไป นะครับ ตรงไปตรงนู้นนะ ตรงไปนี่ถึงแล้ว แล้วมันมีอาดูเอลคานาขาตรงนี้ด้วย นี่นะครับผมทันจิโร่ ใช้คานากับ Orb Water ส่วน Orb Water หายังไงก็เดี๋ยวผมพาไปดู Orb Water น่าจะ Beacon Water ครับโอกาส 10%หรือว่าไปสุ่มจากกล่องจากเกาะแรกก็ได้อ่ะ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวมารีวิวก่อน ผมไม่เคยดูดับราคาสูงฉะนั้นอย่าถือสาผมเลยนะ โอเค skill Z เป็นการพุ่งแล้วก็ใช้ปราณวารีเนาะ ต่อไป skill X อันนี้เป็นการแบบ น้ำบัดไปนั่นเหรอ ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ แล้วใช่ ผมเจอ bug ด้วย ตอน skill X ใช่ไหมกดปุ๊บ มันเราจะเดินไม่ได้ไหม ไม่เดินไม่ได้ต้องกด skill พวก skill อื่นช่วยทำให้หาย bug ต่อไป skill C skill C เหมือนกันหมุนตัวแล้วใช้ปราณวารี อันนี้น่าเคยโผล่ในเมะอยู่มั้งก็โผล่แล้วแหละ เขาได้ reference จากอนิเมะ ก็ สามารถเดินได้ด้วย skill C นะ อ่ะต่อไป skill V เบอร์ท้าย10มั้งไม่ผิด อันนี้เบอร์ท้าย10ไอ้สักอย่างผมจำได้ วันนี้ผมรู้ combo ด้วย นะกด skill ตามผมนะ เดี๋ยวผมกด skill ตามผมใช่ไหมผมบอก combo ให้เรากด skill X ก่อน อย่างนั้นค่อยไปกด skill C แล้วก็ V แล้วก็ Z ในการปิดจบนั่นแหละ one shot Beacon Water นะ มีแค่นี้แหละในคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับผม โอเค ทุกคนเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ